พ่อคิดว่าไอ้มโนราคณะนั้นมันจะต้องรู้ความลับของไอ้เหลืองล่อนพิบูลไม่มากก็น้อย รีดข่าวจากมันให้ได้ ถ้ามันไม่พูดก็ฆ่าแม่งให้หมดทั้งคณะ เจ้าพ่อกิ่งลานสกาประกาศสิทธิ์ออกมาด้วยสีหน้าเหี้ยมๆเล่นเอาดวงตาทั้งสองข้างของไอ้เหยี่ยวนาบอนฉายประกายแววเพชฌฆาตขึ้นมาในทันทีทันใด เพราะวิธีดังกล่าวก็ดูเหมือนจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของไอ้เหยี่ยวอยู่แล้ว ทำไมพ่อไม่ยกกำลังบุกเหมืองไอ้โนราพลวนซะให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลย แล่นั่นเป็นของอันชอบธรรมของพ่อเมื่อมันใช้เล่ห์เหลี่ยมอมของเราไปเราก็ต้องบุกเข้าไปช่วงชิงเอากลับคืนมาตามวิธีการของเรา เอามันซะเดี๋ยวนี้เลยเป็นยังไงพ่อ ไอเหยี่ยวนาบอนเสนอแผนการบุกเหมืองโนราพลวนขึ้นมาด้วยความใจร้อน เหยี่ยว เองอย่าลืมว่า ขณะนี้วงการนักเลงของเมืองนครมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนี้อย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเราใจร้อนและบุ่มบามด้วยการใช้กำลังบุกเข้าไปในเหมืองของมันก็จะโดนข้อหาบุกรุกทันที เองก็น่าจะรู้ว่าไอ้โนราพลวนมันมีอิทธิพลของนักการเมืองหนุนหลังอยู่ มันใช้อำนาจเงินซื้อเสียงประชาชนจนกระทั่งสามารถส่งคนของมันเข้าไปเป็นผู้แทนได้อย่างสบาย และนอกจากนั้นไอ้โนราพลวนก็ยังมีกองกำลังผกคที่แตกมาจากเขาช่องช้างคอยคุ้มกันอยู่อีกจำนวนไม่น้อย ถ้าเราขืนผีผามบุกเข้าไปก็ลังแต่จะพบกับความสูญเสียอย่างย่อยยับ พ่อถึงเตือนแกให้ใจเย็นๆพ่อมีวิธีการที่ดีกว่านั้น แต่เจ้าพ่อกิ่งลานสกากลับปรามไม่ให้ไอเหยี่ยวนาบอนวู่วาม ยกกำลังเข้าไปในเหมืองของโนราพลวน และพร้อมกับอ้างถึงอิทธิพลของโนราพลวนที่มีนักการเมืองหนุนหลังอยู่ตลอด ทั้งยังมีกองกำลังของผู้ก่อการร้ายที่แตกมาจากเขาช่องช้างเป็นกำลังคุ้มกันอีกด้วย แต่ผมก็ทำสำเร็จมาแล้วตอนที่เอาพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์บุกเข้าไปอาละวาดในงานของมัน แถมยังจับลูกสาวของมันมาให้พ่ออีกด้วย ผมไม่เห็นว่าไอโนราพลวนจะมีพิษสงอะไรตรงไหนเลย ลูกสมุนที่คุ้มกันมันก็เป็นพวกมือปืนกระจอกกระจอกโดนพวกผมตะลุยพักเดียวก็เพ่นหนีกันคนละทางสองทาง ไอเหยี่ยวพูดถาวถึงความหลังตอนมันพาพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์บุกเข้าตะลุยงานของโนราพลวนจนลาบเป็นหน้ากลองมาแล้ว แถมปรามาสโนราพลวนตลอดจนพวกมือปืนคุ้มกันว่าไม่มีอะไรด้วยสีหน้าหยามเหยียด ไอเหยี่ยว นั่นแหละคือวิธีการที่โนราพลวนถนัดละ ทำไมเองไม่คิดในแง่มุมกลับบ้างล่ะ เจ้าพ่อกิ่งพูดสอดขึ้นมาเหมือนกับจะเดาแผนการของโนราพลวนได้อย่างทะลุปลุโปร่ง มุมกลับอะไรพ่อ ไอเหยี่ยวกลับไม่เข้าใจมันจึงย้อนถามเจ้าพ่อกิ่งออกมาด้วยความกังขา สมมติว่าไอโนราพลวนมันจงใจวางแผนล่อให้พวกเองบุกเข้าไปอาละวาดในงานของมันล่ะ ทำไมเองไม่สะดุดใจบ้างเพราะงานอาละวาดของพวกเองมันช่างง่ายดายผิดปกติไปจากธรรมดาเหลือเกิน เจ้าพ่อกิ่งเตือนสติให้ไอ้เหยี่ยวนาบอนนึกถึงความผิดปกติตอนพาสมัครพรรคพวกบุกเข้าอาละวาดในงานบุญของโนราพลวน แต่ผมก็สามารถจับลูกสาวของมันมาให้พ่อได้ ถ้าไอโนราพลวนมันกล้าวางแผนถึงกลับเอาลูกสาวตัวเองเป็นเหยื่อล่อโดยยอมให้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน มันก็หินชาติเต็มที ไอเหยี่ยวเถียงออกมาตามเหตุผลที่เป็นจริง นี่แหละคือสิ่งที่เองจะต้องพิสูจน์ให้ได้ เล่ห์เหลี่ยมของไอ้โนราพลวนมันแพรวๆไปหมดทั้งตัว มันมักจะทำอะไรต่ออะไรที่เราคาดไม่ถึงเสมอ ถึงแม้คำพูดของไอ้เหยี่ยวจะมีเหตุผล แต่ถึงกระนั้นเจ้าพ่อกิ่งก็ยังไม่สนิทใจในพฤติการของโนราพลวนอยู่ดี เนื่องจากรู้สันดาน เพราะเคยหักเหลี่ยมชิงดีชิงเด่นกันมาก่อน จึงสั่งให้ไอ้เหยี่ยวคอยจับจ้องพฤติการตลอดจนพิสูจน์ให้ได้ว่า เท่าที่น้องดาวโดนลักพาตัวอย่างง่ายดายนั้นเป็นแผนการที่โนราพลวนจงใจสร้างขึ้นมาหรือเปล่า รถจี๊ปเล็กตำรวจสองคันและรถปิกอัพอีกคันหนึ่ง บรรทุกตำรวจในเครื่องแบบแน่นเอียด บนรถ นอกจากตำรวจแล้วยังมีผู้หญิงนางรำสามคนที่ไอเหี่ยวจับตัวไปแก้ผ้าเต้นรำวงให้เจ้าพ่อกิ่งลานสกานั่งร่วมอยู่ด้วย ขบวนรถดังกล่าวห่อตะบึงไปบนถนนสายล่อนพิบูลจนกระทั่งถึงตัวอำเภอ ก็วิ่งเข้าไปจอดหน้าสถานีตำรวจ จากนั้น นายตำรวจยศพันตำรวจคนหนึ่งก็เดินขึ้นไปบนโรงพัก หลังจากเจรจากับสารวัตรใหญ่ก็เดินกลับลงมานั่งรออยู่บนรถ จากนั้นกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลจำนวนสิบคนพร้อมด้วยอาวุธครบมือก็เดินลงมานั่งเบียดกันอยู่บนรถปิกอัพตาโล่ที่จอดอยู่หน้าโรงพักล่อนพิบูล อึดใจใหญ่ๆต่อมา รถปิกอัพของโรงพักล่อนพิบูลก็แล่นนำหน้ารถตำรวจทั้งสามคัน มุ่งหน้าไปตามถนนใหญ่ด้วยความเร็วสูง พอถึงทางแยกก็เบาความเร็วของรถ แล้วเลี้ยวเข้าไปในสวนยางอันกว้างใหญ่ไพศาล เกือบสองกิโลเมตรจึงทะลุป่าทึบซึ่งมีโขดเขาทะมึนละฝาตั้งขวางอยู่มองเห็นอยู่ไกลๆความหนาทึบของป่าและความวังเวงของภูมิประเทศรอบๆตัว ทำให้กลุ่มตำรวจที่นั่งอยู่บนรถต้องชำเลืองสายตามองดูรอบๆด้วยท่าทางไม่ไว้วางใจ รถก็วิ่งกระโดกกระเดกเหมือนกับหมาพยศเพราะต้องอาศัยเส้นทางซึ่งเพิ่งจะกลุยใหม่ๆเพื่อให้รถวิ่ง ฉะนั้นเส้นทางบางตอนจึงขรุขระสิ้นดี ป่าทึบซะจนบางแห่งแสงแดดไม่สามารถจะส่องทะลุถึงพื้นดินได้ รถทั้งสี่คันแล่นลัดเลาะเลียบไปตามลำห้วยที่ไหลออกมาจากธารน้ำตก ซึ่งสองฝากฝั่งเป็นขุนเขาขนาบราวกับกำแพงยักษ์ สมมติว่ามีผกคซ่องสุมอยู่บนภูเขานี่ พวกเราก็เหมือนกับกำลังเคลื่อนที่เข้าไปให้พวกมันเลือกยิงเอาอย่างตามใจชอบ เพราะนี่มันพื้นที่สังหารชัดๆสารวัตรจากสถานีตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชหันไปพูดเปรยๆกับสารวัตรสถานีตำรวจล่อนพิบูลซึ่งนั่งอยู่เคียงข้างกันบนเบาะปิกอัพคันหนึ่ง ผกคแถวนี้ไม่มีหรอกครับ มีแต่พวกทหารพราน ขืนเข้ามาวุ่นวายแถวนี้เป็นโดนพวกทหารพรานขยี้แหลกลาน เดี๋ยวนี้พวกผกคกลัวทหารพรานมาก สารวัตรสถานีตำรวจล่อนพิบูลตอบ เหมืองของโนราพลวนอยู่อีกไกลไหมครับ สารวัตรจากสถานีตำรวจเมืองนครเอ่ยถามขึ้นมาอีก โน่นครับอยู่กลางหุบเขาโน่นแต่ที่ผมแปลกใจเอาอย่างมากๆก็คือทำไมโนราพลวนถึงโดนกล่าวหาเช่นนั้น เพราะตามปกติตัวโนราพลวนไม่เคยมีประวัติแบบนี้มาก่อน ผมสงสัยจริงๆสารวัตรตำรวจสถานีอำเภอล่อนพิบูลชี้ไปที่หุบเขาเบื้องหน้า และพร้อมกับพูดเปรยถึงข้อหาของโนราพลวนด้วยความข้องใจ ผมก็ไม่ทราบเด็กกองเชียร์คณะลำวงสีหัวไซสองคนโดนฆ่าตายหลังเวที เมื่อตำรวจไปสอบสวนก็เจอผู้หญิงนางลำสามคนเพิ่งจะหนีกลับมาจากบ้านโนราพลวน เด็กนางลำทั้งสามคนนั่นให้การว่าลูกน้องโนราพลวนบุกเข้ามาที่เวทีแล้วฆ่าเด็กกองเชียร์ตาย จากนั้นก็จับพวกเธอไปให้โนราพลวนที่บ้านล่อนพิบูล เพิ่งปล่อยกลับเมื่อตอนสว่าง เมื่อโจทก์ผู้เสียหายมาแจ้งความกล่าวหาเช่นนั้นผมก็จำเป็นต้องมาขอความร่วมมือจากสารวัตร สารวัตรจากสถานีตำรวจเมืองนคร เล่าถึงเหตุการณ์ที่ต้องยกกำลังตำรวจมาขอความร่วมมือจากตำรวจท้องที่เพื่อจับโนราพลวนตามข้อกล่าวหา ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า แผนการของเจ้าพ่อกิ่งลานสกาซึ่งร่วมมือกับไอ้เหยี่ยวนาบอนได้ดำเนินไปตามแผนเหมือนอย่างที่คาดคะเนเอาไว้ไม่มีผิด เพราะผู้หญิงนางลำทั้งสามคนถูกตำรวจสอบสวน จนกระทั่งต้องสารภาพออกไปตามความเป็นจริง ตำรวจเมืองนครจึงยกกำลังไปจับโนราพลวนในข้อหาฆ่าคนตายทันที รถตำรวจทั้งสี่คัน แล่นวกวนไปตามถนนอันขรุขระ พักใหญ่ๆก็ทะลุออกไปที่หุบอันกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งโอบล้อมไว้ด้วยเทือกเขาอันสลับซับซ้อน ภายในอาณาบริเวณหุบเขาเปรียบเสมือนหนึ่งอาณาจักรส่วนตัว สวยงามด้วยธรรมชาติเป็นสถานที่ตั้งของเหมืองแร่ขนาดใหญ่ รอบๆบริเวณมีบ้านพักคนงานเรียงรายเป็นตับไม่น้อยกว่ายี่สิบหลังลักษณะของสิ่งปลูกสร้างเท่าที่สังเกตเห็นยังไม่เอี่ยมอ่อง อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า เหมืองแร่แห่งนี้เพิ่งจะลงมือทำงานได้ไม่นานนี้เองบ้านหลังใหญ่สองชั้นก่อสร้างด้วยไม้เนื้อแข็งที่ตั้งงานอยู่ภายในเหมือง คือสถานที่พักอาศัยของโนราพลวนโดยเฉพาะ ซึ่งขณะนี้เจ้าของเหมืองกำลังนั่งคอยการมาของตำรวจด้วยลักษณะท่าทางเหมือนกับจะรู้ตัวล่วงหน้าอยู่ในที และความจริงมันก็เป็นไปตามความคาดคะเนของเจ้าพ่อกิ่งลานสกาที่เคยพูดเอาไว้ทุกประการ คือ พอตำรวจเมืองนครไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจท้องที่อำเภอล่อนพิบูล โนราพลวนจะต้องรู้ล่วงหน้าเนื่องจากความสนิทชิดเชื้อที่ตัวเองมีกับตำรวจบางคน ฉะนั้นพอสารวัตรสถานีตำรวจล่อนพิบูลลงจากโรงพัก เพื่อนำทางตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชมาที่เหมืองโนราพลวนไม่ถึงห้านาที วิทยุติดต่อสื่อสารแบบโมโตโรล่าก็ดังกังวานขึ้นมาลั่นห้องวิทยุของบ้านโนราพลวนที่ปลูกอยู่ในเหมืองแร่ท่ามกลางหุบเขานั้น ถึงแม้จะผิดกฎหมายบ้านเมืองเพราะคนธรรมดาสามัญไม่สามารถจะมีเครื่องรับส่งวิทยุส่วนตัวได้ แต่เนื่องด้วยอำนาจเงินทำให้โนราพลวนสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ และแม้กระทั่งซื้อเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนเอาไว้เป็นหูเป็นตาเพื่อคอยส่งข่าวการเคลื่อนไหวด้วยเครื่องวิทยุทางราชการด้วยความถี่ชนิดพิเศษที่ได้ตกลงกันเอาไว้ และคำพูดที่ใช้ติดต่อกันก็ใช้รหัสที่ตำรวจเหมือนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่สามารถจะเข้าใจความหมายได้เลยแม้แต่ประโยคเดียว และคราวนี้ก็เช่นกัน พอสารวัตรสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลคล้อยหลังไม่ถึงห้านาที วิทยุลึกลับก็รายงานการเคลื่อนไหว ตลอดจนรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างให้โนราพลวนทราบอย่างละเอียดถี่ถ้วน และนั่นมันก็พอที่จะให้เวลาโนราพลวนจัดแจงซ่อนวิทยุและจัดฉากภายในเหมืองแร่ของตัวเองไว้ให้ตำรวจค้นได้ตามสบาย เพราะรู้ตัวล่วงหน้ามาก่อน ยามทุกด่านซ่อนอาวุธปืนสงครามและวิทยุสนามให้หมด ประเดี๋ยวจะมีคนเอาปืนลูกซองไปแทน เวลาตำรวจเขาขอดูทะเบียนก็ให้เขาดู อย่าทำพิรุธอะไรทั้งสิ้น หลังจากรับวิทยุลึกลับรายงานการเคลื่อนไหวจากตัวอำเภอล่อนพิบูลแล้ว โนราพลวนก็ใช้วิทยุสนาม สั่งการให้ยามรักษาการที่ประจำด่านทั้งหมด ซ่อนอาวุธสงครามและเครื่องวิทยุสนามอย่างมิดชิด และเมื่อตำรวจแล่นเข้ามาถึงด่านชั้นนอกสุดก็พบยามหน้าตาเด๋อดายืนสะพายปืนลูกซองห้านัดขวางทางอยู่สองคน ลงไปตรวจดูอาวุธปืน ถ้าเป็นปืนเถื่อนก็จัดแจงยึด แล้วจับตัวผู้พกพาตามกฎหมาย สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครออกคำสั่งกับลูกน้อง แต่แล้วก็ผิดคาด เพราะปืนของยามผู้ยืนประจำด่านตรวจจุดแรกของเหมืองแร่มีใบทะเบียนติดตัวอยู่ทุกคน จากด่านแรกก็ถึงด่านที่สองซึ่งมีระยะห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็พบด่านตรวจอีก และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามรูปการเดิมคือเมื่อตำรวจลงไปตรวจยามรักษาการซึ่งสะพายปืนลูกซองอยู่ก็ล้วนแล้วแต่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้น ผมบอกสารวัตรแล้วโนราพลวนเป็นคนดีเขามีอาชีพเป็นนายเหมือง ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย ทั้งๆที่อยู่ในอาณาบริเวณของเขาปืนผาหน้าไม้ทุกกระบอกของโนราพลวนก็มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ผมว่าวันนี้พวกเราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ สารวัตรสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลหันมาพูดกับสารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครด้วยคำพูดที่แสดงให้รู้ตัวว่า ตัวเขาเองมีความเชื่อในความเป็นคนดีของโนราพลวนอย่างชนิดฝังอกฝังใจ ข้อนั้นผมไม่ทราบเพราะผมไม่เคยอยู่ท้องที่แห่งนี้มาก่อน เมื่อมีผู้มาแจ้งและผู้ถูกกล่าวหาก็คือโนราพลวน ถึงแม้จะเป็นนายเหมืองและเป็นคนดีขนาดไหนก็ตามผมก็ต้องมาจับตามกฎหมาย และผมก็ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนด้วยการมาขอความร่วมมือจากสารวัตรในฐานะเจ้าของท้องที่ ขณะนี้ผู้เสียหายก็เดินทางมาพร้อมกับตำรวจแล้ว เมื่อประจันหน้ากันแล้วผู้กล่าวหายืนยันว่าไม่ใช่คนที่ปลุกปล้ำเธอ ทุกอย่างก็เป็นอันเกมกัน ถึงแม้จะโดนยืนยันว่าโนราพลวนเป็นคนดีแต่สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครก็ไม่ยอมเชื่ออย่างง่ายๆเขาได้ยกเหตุผลและข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่ราชการขึ้นมาอธิบายให้สารวัตรสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลฟัง ด้วยความหมายเป็นในๆเหมือนกับจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนอย่างที่ตำรวจทั่วไปรู้ เล่นเอาสารวัตรสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลต้องเงียบเสียงไปเป็นปิดถิง สิบนาทีต่อมา ขบวนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสี่คันก็วิ่งเข้าไปจอดที่หน้าบ้านของโนราพลวน โดยมีเจ้าของบ้านลงมาต้อนรับถึงข้างล่าง นั่นแหละตัวโนราพลวน ดูให้ดีๆใช่หรือเปล่า ตำรวจคนหนึ่งกระซิบบอกผู้หญิงนางรำทั้งสามคน ไม่ใช่ คนที่ปล้ำพวกหนูดำผมหยิกแล้วก็เขียวหมาก คนนี้ไม่ใช่ ผู้หญิงนางรำทั้งสามคนปฏิเสธและพร้อมกับอ้างรูปร่างลักษณะของคนที่ชื่อโนราพลวนและบังคับให้พวกเธอแก้ผ้าเต้นรำวงกับตำรวจคนดังกล่าวอย่างคร่าวๆชิบหายกูนึกแล้ว เสียเวลาเปล่าๆจ่านายสิบตำรวจคนที่เอ่ยปากถามผู้หญิงนางรำสบถขึ้นมาด้วยท่าทางฉุนๆแต่ผมว่าจ่าคงไม่เสียเวลามาที่นี่อย่างที่พูดมั้ง เพราะก่อนจะยกกำลังมาที่นี่ผมยังเห็นจ่าโทรศัพท์คุยกับเจ้าพ่อกิ่งลานสกาอยู่เลย กลับไปคงได้เงินจากเจ้าพ่อกิ่งจมหู มันน่าจะแบ่งให้ผมบ้างนะจ่านะ ตำรวจอีกคนก้มไปกระซิบที่หูว่าจ่านายสิบตำรวจในทำนองรู้อะไรต่ออะไร เล่นเอาจ่าสิบตำรวจต้องถลึงตาห้ามเพราะกลัวคนอื่นจะได้ยิน จบตอนที่สิบหกแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่สิบเจ็ดต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ในที่สุด ตำรวจทั้งสองคณะก็ต้องยกกำลังกลับด้วยความผิดหวัง เพราะผู้เสียหายคือผู้หญิงนางรำทั้งสามคน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองนครนำตัวไปด้วยให้การยืนยันว่า คนที่อ้างตัวเป็นโนราพลวนซึ่งกระทำไม่ดีไม่หลายต่อเธอด้วยการให้ลูกน้องจับตัวไปแก้ผ้าเต้นรำวงดูเกือบตลอดทั้งคืนนั้น ไม่ได้มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับผู้ต้องหาที่ตำรวจพามาชี้ตัวแต่อย่างใด ผมคิดว่า คงมีคนเล่นตลกอะไรกับผมแน่ๆเพราะจากเหตุการณ์ที่สารวัตรเล่าผมพอจะเดาออกว่าพวกวางแผนมีความต้องการให้ผมไปพัวพันกับคดีเด็กกองเชียร์รำวงโดนฆ่าตายมากกว่า สารวัตรไม่น่าจะเสียเวลาเดินทางมาจากเมืองนครมาถึงที่นี่เลย นิสัยแบบนี้ผมไม่เคยมี สารวัตรน่าจะสอบถามตำรวจที่ล่อนพิบูลดูว่าผมเป็นคนยังไง เมื่อเหตุการณ์มันกลับตลปัดไปเช่นนั้นโนราพลวนก็ถือโอกาสพูดเหน็บสารวัตรจากสถานีตำรวจเมืองนครด้วยคำพูดที่เป็นนัยๆให้เห็นว่า ตัวเองกับตำรวจล่อนพิบูลโดยเฉพาะสารวัตรสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลมีความสนิทชิดเชื้อและคุ้นเคยกันเป็นพิเศษ ผมขอโทษเมื่อหมดปัญหาก็เป็นอันว่าเกมกันไป คุณบริสุทธิ์ ผมถือโอกาสลาเลยนะครับ สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครกล่าวคำขอโทษโนราพลวน และพร้อมก็ขอตัวพาลูกน้องกลับทันที แต่นั่นก็หมายความว่าได้เดินชมเหมืองดีบุกภายในอาณาบริเวณอันกว้างขวางของเหมืองแร่ตามคำเชิญชวนของเศรษฐีโนราพลวนไปเรียบร้อยแล้ว โอกาสหน้า ผมอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากท่านสารวัตรบ้าง ในขณะที่ลงมาส่งที่รถ โนราพลวนก็พูดแย้มๆออกมาอย่างทีเล่นทีจริง ถ้าอยู่ในท้องที่ของผมแล้วก็ ยินดีเสมอครับ สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครสนองตอบคำพูดของโนราพลวนออกไปตามมารยาท อ๋อ ท้องที่ของสารวัตรแน่นอนครับ ลูกสาวของผมโดนฉุดไปเกือบอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ล่องลอย บางทีผมอาจจะต้องอาศัยสารวัตรตรวจค้นบ้านของนายกิ่งลานสกาบ้าง โนราพลวนยิงคำพูดออกไปทันควัน หมายความว่าลูกสาวของคุณโดนลักพาตัวไปกักขังที่นั่นใช่ไหมครับ สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครย้อนถาม ตามรูปการมันน่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ผมเกรงอยู่อย่างหนึ่ง โนราพลวนพูดเป็นในใน คุณเกรงอะไรครับ สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครย้อนถามขึ้นมาด้วยความแปลกใจ ผมเกรงอิทธิพล นายกิ่งลานสกาเป็นคนระดับเจ้าพ่อของเมืองนคร อิทธิพลของเขาหล้นฝา ผมเกรงว่า พอผมไปแจ้งตำรวจที่นครเพื่อขอความร่วมมือไปตรวจค้น ข่าวมันจะต้องรั่วไหลไปถึงหูนายกิ่ง แล้วมันก็เหลวตามเคย โนราพลวนพูดเป็นเชิงแดกดันสารวัตรสถานีตำรวจเมืองนคร แต่ก็หารู้ไม่ว่าคำพูดดังกล่าวจะกลับกลายมาเป็นหอกทิ่มใจตัวเองเข้าโครมหมดเลย เหลว มันก็คงจะเหลวเหมือนอย่างที่ผมกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมครับ ก่อนจะขับรถออกจากเมืองแร่ สารวัตรสถานีตำรวจเมืองนครก็พูดใส่หน้าเศรษฐีหน้าเลือด ด้วยการยืมคำพูดของโนราพลวนเองย้อนกลับไปในทำนองว่าตัวสารวัตรเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าการมาตรวจค้นครั้งนี้โนราพลวนจะต้องรู้ตัวล่วงหน้า และข่าวก็รั่วไหลออกมาจากสถานีตำรวจอำเภอล่อนพิบูลนั่นเอง เล่นเอาโนราพลวนต้องยิ้มแย่ๆด้วยความเขินใจถึงแม้ขบวนของรถตำรวจจะแล่นตามไปนูกินหางออกไปจากเหมืองแล้วก็ตาม เศรษฐีหน้าเลือดก็ยังคงยืนมองตามหลังไปด้วยสายตาวาวับ ปากก็คำรามออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด เบ่งและจองหองแบบนี้ต้องย้ายแม่งให้ไปอยู่ที่กันดารให้เข็ด ถ้าไม่ติดสารวัตรอำเภอล่อนพิบูลกูจะสั่งให้ไอ้พวกบนเขาดักยิงแม่งให้ตายเหมือนหมากลางถนน เอาสิวะ นามหน้าอย่างมึงจะสู้เงินกูได้ก็ให้มันรู้ไป ความเหิมเกริมที่ตัวเองมีทั้งอิทธิพลของนักการเมืองหนุนหลังอยู่ตลอดจนความร่ำรวยอย่างมหาศาล ทำให้โนราพลวนกล่าวคำอาฆาตสารวัตรสถานีตำรวจเมืองนคร เนื่องจากความไม่พอใจที่สารวัตรไม่ยอมลงให้เขาเหมือนกับตำรวจคนอื่นๆ เหลว ไอโนราพลวนรู้ตัวก่อนจริงๆหลังจากที่ตำรวจอำเภอเมืองนคร ยกกำลังกลับมาด้วยความผิดหวังก็มีตำรวจผู้หวังดีคนหนึ่งโทรไปบอกเจ้าพ่อกิ่งลานสกาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เล่นเอาเจ้าพ่อเมืองนครต้องสบถออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด จะไปโมโหมันทำไมพ่อก็รู้ตัวก่อนแล้วนี่ว่าไอ้โนราพลวนมันจะต้องรู้ตัวก่อนที่ตำรวจจะยกกำลังไปถึง ไอ้เหยี่ยวนาบอลซึ่งนั่งฟังอยู่พูดท้วงติงขึ้นมาตามเหตุผลที่เป็นจริง เล่นเอาสีหน้าอันเครียดขรึงของเจ้าพ่อกิ่งลานสกาลดความตึงเครียดลงอย่างทันตาเห็น ไอ้โนราพลวนมันพูดฝากสารวัตรเมืองนครมาในทำนองสงสัยว่า ลูกสาวของมันที่ถูกลักพาตัวมาจะอยู่ที่นี่ สมมติว่ามันแจ้งตำรวจให้มาค้นบ้านเราละ เจ้าพ่อกิ่งลานสกา พูดถึงคำสนทนาในทำนองแดกดันระหว่างสารวัตรเมืองนครกับโนราพลวนที่ถูกคาบข่าวเอามาบอก ให้ไอเหยี่ยวหน้าบอลฟังด้วยท่าทางกังวลใจ ขนาดพ่อไม่ได้ไปกับตำรวจพ่อก็ยังรู้รายละเอียดอะไรต่ออะไรยิบยับไปหมด ถ้าไอโนราพลวนมันจะค้นบ้านเราจริงๆมันก็ต้องแจ้งตำรวจท้องที่ แล้วมีหรือพ่อจะไม่รู้ตัวก่อน ไอเหยี่ยวพูดสอดขึ้นมาตามข้อเท็จจริงที่รู้ๆกันอยู่ และมันก็ทำให้เจ้าพ่อกิ่งมีสีหน้าสบายใจขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด แต่พ่อก็ดูเหมือนจะเสียเปรียบมันอยู่อย่างหนึ่งคืออิทธิพลทางด้านการเมือง ใครๆก็รู้ว่าไอ้โนราพลวนมันมีสสหนุนหลังอยู่ ข้อนี้แหละที่ทำให้พ่อไม่กล้าใช้มาตรการรุนแรงกับมันให้รู้ดีรู้ชั่วไปข้างหนึ่ง เจ้าพ่อกิ่งลานสกา พูดถึงอิทธิพลของนักการเมืองที่หนุนหลังโนราพลวนอยู่คล้ายๆก็จะมีความหนักใจเอาอย่างมากๆแต่ถึงยังไงอิทธิพลของสสนั่นก็ยังมีท่านแม่ทัพภาคที่สี่คอยค้ำอยู่ ผมว่าสสที่หนุนหลังไอโนราพลวนคงไม่กล้าออกหน้าออกตาแน่ๆเพราะมันขัดกับนโยบายใต้ร่มเย็นของท่านแม่ทัพหาญณรงค์ ขืนเบ่งสุ่มสี่สุ่มห้าท่านแม่ทัพเอาตายแน่เพราะท่านเป็นคนตรงด้วย ไอเหยี่ยวนาบอนพูดถึงพลโทหาญณรงค์ท่านแม่ทัพภาคที่สี่เจ้าของแผนยุทธการใต้ร่มเย็นซึ่งเป็นคนที่พ่อขาตลอดจนผู้มีอิทธิพลทั้งหลายแหล่ของภาคใต้กลิ่งเกรงเป็นหนักหนา เพราะท่านแม่ทัพหาญณรงค์เป็นคนตรงที่กล้ายืนหยัดกับอิทธิพลมืดอย่างไม่หวาดหวั่น ไม่เฉพาะแต่ไอ้สอสอคนเดียวนั่นหรอกแม้กระทั่งไอ้ตัวโนราพลวนหรือตัวพ่อเองขณะนี้ก็ต้องหดหัวอยู่ในกระดองก็เพราะแผนใต้ร่มเย็นของแม่ทัพหาญณรงค์นี่แหละพวกเราเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้เลย คนของแม่ทัพถูกส่งออกมาแทรกซึมเต็มภาคใต้ไปหมดเพื่อหาข้อมูลปราบปรามพวกอิทธิพลมืด พ่อต้องระวังตัว เองก็เหมือนกันจะทำอะไรอย่าให้มันเลยเถิดนัก เจ้าพ่อกิ่งลานสกาพูดวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเป็นคนตรงตลอดจนนโยบายปราบอิทธิพลของท่านแม่ทัพหาญณรงค์ ที่ทำให้พ่อค้าของเถื่อนระดับเจ้าพ่ออย่างตัวเขาเองต้องหดหัวอยู่ในกระดองชั่วคราว เพราะถ้าขืนแย้มออกไปอาจจะโดนซิลเอาง่ายๆแต่แร่ของเราที่โดนไอ้โนราพรวนอมไปก็ตั้งเจ็ดสิบห้าตัน คิดราคากันอย่างคร่าวๆก็ตั้งยี่สิบล้านบาท พ่อจะงอมืองอตีนอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ไอ้เหยี่ยวนาบอลกลับพูดถึงแร่ดีบุกจำนวนเจ็ดสิบห้าตันที่โนราพรวนอมไปด้วยดวงตาวาววับ แร่เจ็ดสิบห้าตันก็เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กระสอบ ปัญหามันมีอยู่ว่าขณะนี้ไอ้โนราพรวนมันซ่อนเอาไว้ที่ไหน เราจะต้องค้นหามันให้พบโดยเร็วที่สุด เมื่อพูดถึงแร่เถื่อนจำนวนเจ็ดสิบห้าตัน เจ้าพ่อกิ่งลานสกาดูเหมือนจะลืมความเกรงเกรงในแผนใต้ร่มเย็นของท่านแม่ทัพหาญณรงค์ไปโดยสิ้นเชิง เขาพูดถึงที่ซ่อนของจำนวนแร่ทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กระสอบซึ่งโนราพรวนอมเอาไป และพร้อมกับตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะต้องค้นหาให้พบโดยเร็วที่สุด เที่ยงตรง ดวงอาทิตย์ตรงศีรษะพอดิบพอดี อากาศร้อนอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง อนุสาวรีย์จ่าดำที่สะพายเป้ถือปืนอยู่บนแท่นหน้าค่ายวชิราวุธสะท้อนแสงแดดมองดูหน้าเกรงขาม ทั้งๆที่เป็นเวลาพักเที่ยงเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน แต่ air condition ภายในห้องทำงานของท่านแม่ทัพหาญณรงค์ยังคงเปิดอยู่ อันแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า ท่านแม่ทัพคงจะมีงานเร่งด่วนอะไรสำคัญจนกระทั่งลืมอาหารกลางวันไปอย่างถนัดใจ ภายในห้อง นอกจากทศหรือนายทหารคนสนิทแล้วก็มีนายทหารยศพันเอกอีกสองคนนั่งปรึกษาหารือกันด้วยสีหน้าเครียดขรึม ผมจำเป็นต้องใช้คนของผมที่กรุงเทพมาทำงานครั้งนี้ เสว่ายังไง ท่านแม่ทัพพูดถึงงานและคน และสองสามประโยคสุดท้ายก็หันไปถามความเห็นของเสด้วยน้ำเสียงห้วนๆ แต่ผมกลัวว่าน้ำเสียงตลอดจนรูปร่างหน้าตาของคนทางภาคกลาง จะทำให้พวกที่นี่จับพิรุธได้ เส หรือเสนาธิการพูดถึงข้อเท็จจริงที่คนของท่านแม่ทัพอาจจะโดนฝ่ายตรงกันข้ามจับพิรุธได้ คนของผมมีพื้นเพอยู่ปักใต้แต่ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพพูดปักใต้เป็นไฟแถมเล่นมโนราเก่งขนาดโนราอาชีพในเมืองนครหลายคณะยังอาย ท่านแม่ทัพหาญณรงค์พูดถึง background ของคนที่ถูกส่งเข้ามาทำงานลับสุดยอด อันเป็นแผนปฏิบัติชิ้นหนึ่งในหลายๆแผนของใต้ร่มเย็นด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ ครับท่าน อย่างนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไร เสนาธิการคนเดิมพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าโล่งใจ ภาคใต้ของเรามีปัญหาในด้านการปกครอง โดยเฉพาะอิทธิพลมืดมันเปรียบเสมือนลูกตุ้มคอยทวงความเจริญ อำนาจเถื่อนกระจายคลุมพื้นที่สร้างความหวาดหวั่นให้กับข้าราชการผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตลอดจนประชาชนชาวบ้านทุกหัวระแหงจนไม่เป็นอันทำมาหากินตามปกติได้ ต่อจากนั้นท่านแม่ทัพหาญณรงค์ก็พูดถึงอิทธิพลมืดและอำนาจเถื่อนที่ทำลายขวัญข้าราชการผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาด้วยสีหน้าเครียดๆและเมื่อเห็นเสนาธิการทั้งสองคนเงยหน้าขึ้นมองเหมือนกับจะฟังเหตุการณ์ต่อ ท่านแม่ทัพเจ้าของโครงการใต้ร่มเย็นก็พูดต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงเน้นหนัก เพื่อดับทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องร่วมชาติผมก็จำเป็นต้องเอาคนนอกพื้นที่มากวาดล้างเจ้าพ่ออิทธิพล โดยเฉพาะพวกขาแล่เถื่อนทั้งหลาย ขณะนี้คนของท่านแม่ทัพเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่เมืองนครแล้วหรือยังครับ เสนาธิการอีกคนย้อนถามด้วยความสนใจ มาเรียบร้อยแล้วแต่เขายังไม่ได้มารายงานตัวกับผมแต่ผมรู้การเคลื่อนไหวของทั้งสองคนนั่นดี ท่านแม่ทัพตอบด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม หมายความว่าท่านส่งเข้ามาปฏิบัติการเพียงสองคนเท่านั้นเลยครับ เสนาธิการอีกคนสอดถามขึ้นมาด้วยความแปลกใจ ถูกต้อง มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ทั้งสองคนไม่รู้จักกัน ท่านแม่ทัพตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม การทำงานเป็นเอกเทศผมกลัวว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอาจจะไม่ทราบคนของท่านแม่ทัพอาจจะเป็นอันตราย เสนาธิการอีกคนพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าวิตกกังวล นั่นเป็นเรื่องช่วยเหลือไม่ได้ เพราะถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรู้ข่าวมันก็ต้องรั่วไหลไปถึงพวกเจ้าพ่อต่างๆข้าราชการเมืองไทยไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องไปหมดทุกคน บางคนยังเห็นเงินเป็นพระเจ้าอยู่ โดยเฉพาะเงินของพวกพ่อค้าแร่เถื่อนที่เรากำลังวางแผนปราบปรามพวกมันอยู่ ถ้าสถานการณ์มันไม่ไหวจริงๆคนของผมจะขอความช่วยเหลือมาเอง ท่านแม่ทัพหาญณรงค์พูดถึงข้าราชการเร็วๆบางคนที่ยังรับอามิสสินจ้างจากพวกพ่อค้าแร่เถื่อน ท่านแม่ทัพกำหนดรหัสในการติดต่อหรือสัญญาณบอกพวกอันที่จะแสดงถึงความเป็นพวกเดียวกันเมื่อคนของท่านแม่ทัพขอความช่วยเหลือมาว่าอะไรครับ ท่านแม่ทัพหาญณรงค์เอื้อมมือไปหยิบปากกาลูกลื่นหมึกสีแดงมาเขียนตัวอักษรลงบนแผ่นกระดาษ แล้วยื่นให้เสนาทั้งสองคนอ่านโดยไม่ได้พูดจาอะไรแม้แต่คำเดียว มโนราลำปืน เสนาธิการทหารทั้งสองคนอ่านข้อความบนแผ่นกระดาษออกมาพร้อมๆกัน ถูกต้อง คนของผมสองคนจะใช้รหัสในการติดต่อกับฝ่ายทหารด้วยประโยคคำว่ามโนราลำปืน อ่านเสร็จแล้วทำลายด้วย ท่านแม่ทัพหาญณรงค์พูดถึงรหัสมโนราลำปืน และพร้อมกับสั่งให้นายทหารเสนาธิการจัดการทำลายกระดาษแผ่นดังกล่าวเพื่อไม่ให้เหลือเป็นหลักฐานต่อไป จบตอนที่สิบหกและตอนที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ